สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่สำนักงานช.ช้างมิวสิคเมืองชัยภูมิครับ ช้างออดิโอซิสเต็มช้างสามเฟส ช้างตาแดงช้างตู้ซิ่งช้างเจเนเรเตอร์ครับ
อย่าว่าตาแดง
นะ
ตาแดงแต่มันไม่มีปัญหาอยู่นี่
ตาแดงกระสร้างมันเหลือ เขาตาแดงแต่พอไหมมันไม่ได้ยุ่งกับตาพอดีเด้อล่ะ นี่ครับมาจอบเบิ้งกันชอช้าง หน่วยที่2น้องชบาแก้วครับ
นี่แหละพี่น้อง
มาพ่อเนี่ยก็ สร้างเขียมในตำนานครับ
เบิ่งเอา
แล้วบอกว่า
บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าบ่ได้น่ะยากอีหลี
อย่างก็ ซ้ำมึงเชื่อมนะกลัวตีนเชื่อมงามกว่ามึงกับสัน <laughs>
หาว่าอีกเจ้าก็ได้
วลีนี่ได้ยินมาแล้วกับหูครับก็เลยมาจอบเบิ้ง อย่าไปหาบอกอย่าไปหาสอนคนเขาดิสั่งเอา คันเฮ็ดบ่เป็นนะแต่ว่านี่เราเฮ็ดเป็นอยู่เราก็เลยบอก นี่ครับ ยากหลายท่าน ได้เป็น
รถเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดแล้ว
เขาเอิ้นว่าอย่างก็ได้เป็นเลเบอร์เองที่จากเป็นบอสอะ บอสเป็นเบอร์แต่บัดนะทุกพี่ <laughs>
เนี่ย
เปลี่ยนจากบอสเป็นเบอร์ครับวันนี้ครับจัดการเองครับ เป็นยังจะค่อยเชื่อมมันก่อนครับเนี่ย
แต้มด้วยแต้มบ่ได้หรอกมันบ่ได้เฮ็ดจากเที่ยน่ะ แต้มไว้ตั้งแต่เฮ็ดรถแล้วพุ่น
เตี่ย
แต้มเป็นจุดเป็นจุดเลยซิ
บ่แม่นเชียงดังแห้งบ่ได้
มันแตกว่าที่นี่
มันแตกเชียงดังแห้งบ่ติครับ
เชียงบ่ดังแฮงดอก
เตี่ย ตาแดงหน่อยนึง
ต้องทาเปิดตาแดงนิดนึง
<laughs> นี่ครับ คลิปนี้พายางอ้อมเบิ่งรถก่อน
เบิ่งรถเฮ็ดหยังแหน่
ว่าลูกพี่ เรา เฮ็ดอิหยังไว้แน่ ผมก็บ่ได้มาโดนครับ จนเพิ่นได้เอิ้นห้องใส่หม้อหนึ่งครับยังค่อยมาสอดพะโวอยู่นี่มื้อเนี่ย ปานใดสิมาคนย่านเมียซั่นมาโอ้หามเอ้ยได้ยินพอดีสนุก <laughs> เสียระบบเบิดสนุก นี่ครับโอ้งาม อันนี้ยังบ่ทันเหลี่ยมปานใดครับ ยังบ่ทันเหลี่ยมปานใด นี่ครับพาดูระบบรอบๆนะครับรีวิวรอบๆคันครับอันนี้ก็เครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟครับ มี การซับเสียงในตัวนะครับถือว่าเป็นการซับเสียงในตัวมีฟองน้ำซับเสียงมีการ กำหนดทิศทางลมนะลูกพี่เนาะ มีการซับเสียง
เนี่ย
เหมือนกับตู้เงียบแล้วก็มีการกำหนดทิศทางลมโดย คนบ่รู้เรื่อง เห็นบ่ จะไปบอกหลักการอะไรเขาได้บ่เสียเขาอีกละ
เราคิดว่าจังได๋ล่ะการมันบ่ฮู้ละการอีหยังจักอย่างเนี่ย
<laughs> วางแต่มันเข่าแล้วก็มันออก
เนี่ย
คือจังคนกินแล้วก็ฉี่ออกนี่แหละว่าซั่นละว่า คือกันครับ แต่ว่าผู้ลางคนเอาอย่างเกาะกินแล้วก็ฉี่บ่ออก แตกปากแตกดังก็มีครับเพราะว่า กำหนดทิศทางลมไม่ถูกนะครับความร้อนขึ้นในเครื่องปั่น ได้เปิดฝาเฮียอย่างเป็นแต่บ่ได้ว่าพาดพิงผู้ใดเด้ แต่ว่าก็เว้าเป็นภาพรวมเนาะให้ได้รับทราบนำกันว่า การใช้งาน นะครับของแต่ละคนแต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องของการกำหนดทิศทางลม ของเครื่องปั่นสำคัญครับเพราะว่า มันที่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ ลมฮ้อน นะครับที่เข้าไป ในห้องมิกห้องหยังเนาะห้องมิกห้องเครื่องขยาย นะครับมีผลไปเบิดครับ ถ้ากำหนดทิศทางลมบ่ดีนะครับมันก็ดี ทำให้ เครื่องปั่นมีปัญหาได้ครับ ตลอดจนถ้าเขา วางอุปกรณ์อย่างเช่นว่า ไดปั่นไฟนะครับอยู่ใกล้กับชุดแต่งอยู่ใกล้กับเครื่องขยาย ความร้อนเหล่านี้มันก็ ที่เข้าไปหากันได้นะครับถ้ากำหนดทิศทางลมบ่ถึกนะครับ นี่ มื้อนี้พามาเบิ่งชอช้างหน่วยที่2น้องชบาแก้วครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ คันนี้หน่วยที่2จะเป็น12ล้อนะครับ12ล้อ นะครับปุ๊บโอ้ยาวอัดหลาดงามหลายครับ เส้น3เส้นนี้มีความหมายนะครับ มีความหมาย นะครับ แต่เราบ่ทันได้บอกว่าความหมายว่าจังไดนะครับ แต่เบิ่งครับ เพิ่นเฮ็ดรถบ่หกเด้ แต่ว่าเบิ่งงามตาครับเบิ่งครับเบิ่ง นี่ ถ้าเหลี่ยมแล้วคือที่เบิ่งงามเนาะอันนี้บ่ทันได้เหลี่ยมปานใดครับ บ่ทันได้โป้บ่ทันได้ เฮ็ดสีนะครับ เพราะว่าเวลา ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาหน้างานครับ มันก็ต้อง ออกงานนะครับรับใช้พ่อแม่พี่น้องเจ้าภาพตามสถานที่ต่างๆครับ นี่ครับพารีวิวเบื้องรถ หลังจากที่เข้าอู่วัดเก็บรายละเอียด มาหลายๆอย่างครับ นี่ ครับ มื้อนี้ลูกพี่หน่วย2พักครับ เก็บรายละเอียด หลายๆอย่าง บางอย่างก็ต้องอาศัยคน บางอย่างคนก็ต้องทำเอง เพราะว่า คน ไม่ยอมให้เราอาศัย แม่นบ่ลูกพี่
แม่น ต้อง
เราอยากอาศัยคนอยู่แต่คนไม่อยากให้เราอาศัย เราก็ต้องจัดไป เป็นทั้งบอสเป็นทั้งเล ทั้งบอสทั้งเบอร์นะบัดนี้เนาะมื้อนี้เนาะ นี่ครับ นี่ช้าง3เฟสนะครับ ที่เขาบอกกันว่าดอกอย่างนี้ก็ตะเกีย60 นิ้วแต่
60 นิ้วไว้30 นิ้ว
ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว ถ้าผมมานี่มีโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าผมจีคนขี้โม้
หมู่อย่างเดียว
โม่อย่างเดียวคิดไปทั่วทิศทั่วแดนครับแล้วเราก็เฮ็ดอิลิไว้ที่นี่ โปรเจกต์ใหม่ใกล้มาแล้วครับ <coughs> ดอก60 นิ้วไว้30 นิ้วครับ ในรถคันนั้นจะมีอยู่8 ดอกครับด้านหน้าครับ โมเมนต์นะ10 ดอก ด้านหลัง6 ดอกครับไม่ต้องเอาหลายเท่านั้นก็พอ โปรดติดตามตอนต่อไปครับโดยระบบเสียงช้างออดิโอ ปรับปรุงระบบใหม่ ไม่ต้องใช้โฆษณาครับของดีมีระดับประทับใจพุ่นแหละเบอร์ ขี่หมูเท่าบักอันนี้ไหม <laughs> สั่งมึงได้เจ้
ว่ามันคิวทุบเยี่ยมอะไรมันคิวคนเวียงมั่ว มันคิวเวียงมั่ว
เมียงขี่หมูอยู่อย่างนี้ดิ ผมอิ่มหลายท่านนอท่านว่าพูดอ่ะ บ่แม่นสร้างเชื่อมบุรีนะครับเชียงดังแห้งท่านว่าเบย แต่ก่อนก็บ่เป็นอย่างหรอกครับแต่ว่ามีมือนึงครับไปเปิดตาแดงมา แตกเบิดรถอ่ะ แตกเบิดครับ
ลองเบิ่งซื้อ เห็นแต่เขาเปิดโซล่มโซตายควันดำปีดำปอดทั้งหนอก็ลองเบิ่งเปิดลองเบิ่งมันเป็นจังได๋ซั่นเนาะ
บันไดคูออกจากกันบุละเปิดแห้งหลายบันไดคูออกจากกันหมดเลยไอ้เชื่อมไอ้ไม่
แตกเบิดไอ้เหี้ยไม่นั่น
ด้านไหนครับด้านไหนสวยงามเลยทีเดียวครับจัดระบบ ดีหลีครับพี่น้องสมกับเพิ่นเป็นเบอร์หนึ่งแล้วรถอ่ะบุละ เบอร์หนึ่ง เมียนแล้วบุละ ไม่รู้ว่าใครชอบไม่ชอบทัศนคติใครมันครับ แต่ที่สนามช้าง เราคือเบอร์หนึ่งก็ต้องพูดตามสนามช้าง นะครับบ่ได้ว่า หมู่ทับผู้ใดละไป บักนี่คือมาฉี่คุยซะเนาะวะดิ กูเหยียบมาเบิดแล้ว ขี่หมูขี่เหล่าขี่ยาก็ได้บัดว่าละบ่เหยียบแต่ฉี่คุยแล้วบัดว่าอีกแล้ว <laughs> อย่าเหยียบผมต่อครับแต่ปานนี้ผมก็ยังลุกบ่ขึ้นแล้ว นี่ครับ แย้งแล้วแย้งอีกแล้วก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีก
ที่เอาไม้ใส่มาใส่นี่ว่าบ่ทันได้ซื้อไม้มา ไม้บ่พอ ไม้บ่พอที่จะเอาไม้ใส่
โอ้สวยงามครับรถคันนี้สวยงาม วาสนาจะได้มี
แต่งเติมไปเทีละนิดเทีละน้อย
ยังเพิ่นบ่เนาะ
ได้เทีละเล็กละน้อย ว่างก็เฮ็ดไป บ่แล้วแค่รถคันนี้
บ่แล้วเที่ยงามไปหนาเลยไป
เพิ่นคิดได้ไปหน้าเรียบไป แต่วิเฮ็ดหม่องใส่รองเท้าอีก ผู้ให้เพิ่นแม่ผู้ว่า
เลียนแบบเขาเด้อ
นะ
เลียนแบบแห่งมันเด้อ
ยังอันยัดเข้าไปในไว้นั่น ไม่ก็น่า ผู้ให้เพิ่นไว้
มีผง
เข้าไปไว้ในนั้นได้มันก็ดี
มีผงให้ใส่กับบ่ใส่ของผมมากองไอ้เล็กก็
คือเก่าดิ มันเป็นหยัง มันเป็นน้ำธรรมเนียมแต่
มันย่านมันเสีย <laughs> มันย่านมันตกรถเสีย
ตกเด้งดี ตกดอก
จากเขาแล้ว
ดีเจาะอยู่เจาะ
เอา
มีเวลาเฮ็ดบ่หรอ
คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนครับ
ต้องเข้าพรรษาพุ่นล่ะ